สวัสดีค่ะต่ายแสงชัยรุ่งเรืองบ้านไม้สักทองค่ะ วันนี้ต่ายจะพาทุกท่านค่ะ มาชมเรือนไม้สักหลังงามหลังนี้ค่ะ เรือนหลังนี้ค่ะ ลูกค้าได้รับแรงบันดาลใจมาจากตัวเรือนพรรณรายยกสูงค่ะ มีการปรับเปลี่ยนขนาดค่ะ ขยายแบบแปลนให้ใหญ่ขึ้น เขามีความสวยแบบไหนปรับแปลนเป็นยังไง เดี๋ยวเข้าไปชมภายในกันค่ะ เชิญค่ะ เชิญทางด้านนี้เลยค่ะ step แรกค่ะก็จะเป็นบันไดที่จะขึ้นตัวเรือนค่ะ จะใช้บันไดกว้างขนาดเมตรห้าสิบค่ะ ตัวหน้าบันไดค่ะจะอยู่ที่สองนิ้วคูณสิบสองนิ้วค่ะ เดินสบายเท้ามากเลยค่ะ ขึ้นมา step แรกค่ะ จะเป็นในส่วนของตัวชานพักบันไดค่ะ ขนาดสองเมตรคูณสองเมตรห้าสิบค่ะ จะเป็นจุดรับแขกจุดแรกของตัวบ้านค่ะ สามารถนั่งรับลมสบายแบบนี้ได้เลยค่ะ ตัวโคมไฟค่ะ ก็จะใช้เป็นโคมไฟช่อสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ถัดมาด้านนี้เลยค่ะ ขึ้นบันไดมาอีกหนึ่ง step ค่ะ ตัวบันไดค่ะ ก็จะมีหลังคาคลุมบันไดที่สามารถให้เราเอ่อเป็นพื้นที่ใช้สอยเพิ่มขึ้นมาได้อีกค่ะ ขึ้นมาในส่วนของพื้นที่ชั้นบนค่ะ ก็ทางด้านนี้เลยค่ะ ประตูทางเข้าค่ะ ติดตั้งเป็นประตูบานเปิดขนาดใหญ่เลยค่ะ เชิญค่ะ ห้องนี้สามารถทำได้เป็นห้องรับแขกก็ได้ หรือว่าจะเป็นห้องพักผ่อนก็ได้เลยค่ะก็ขนาดอยู่ที่สามเมตรคูณห้าเมตรค่ะ กว้างๆใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ ระบบไฟพร้อมใช้งานแล้วค่ะ ตัวหน้าต่างค่ะ ติดตั้งเป็นตัวหน้าต่างบานยาวค่ะ ติดตั้งตัวราวกันตกซับไว้ค่ะ เพื่อป้องกันอันตรายค่ะ ตัวบานหน้าต่างค่ะจะใช้วิสโกสแตนเลสค่ะ สามารถกางได้เก้าสิบองศา สวยๆแบบนี้เลยค่ะ เปิดปิดง่ายคล่องสบายมือมากเลยค่ะ ถัดมาด้านนี้ค่ะ จะเป็นประตูทางเข้าอีกหนึ่งโซนค่ะ เชิญค่ะ เปิดเข้ามาในโซนด้านในนี้ค่ะ จะพบกับตัวห้องนั่งเล่นหรือห้องอเนกประสงค์อีกหนึ่งห้องค่ะ ขนาดอยู่ที่ห้าเมตรคูณห้าเมตร กว้างๆโล่งๆแบบนี้ค่ะ ลูกค้าติดตั้งระบบไฟค่ะ ฝ้าติดตั้งเป็นฝ้าหลุมสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ห้องนี้ลูกค้าใช้เป็นมุมสันทนาการด้วยค่ะ ก็จะติดตัว mini home theater เอาไว้ตรงนี้ค่ะ ถัดมาด้านนี้ค่ะจะเป็นในส่วนของโซนห้องนอนค่ะ ประตูทางเข้าค่ะ ติดตั้งเป็นประตูบานเลื่อนค่ะ ขนาดเก้าสิบคูณสองเมตรค่ะ เพื่อประหยัดพื้นที่ใช้สอยค่ะ เชิญค่ะ โซนห้องนอนค่ะ จะมีพื้นที่ขนาดอยู่ที่สี่เมตรคูณห้าเมตรค่ะ กว้างๆโล่งๆแบบนี้พร้อมใช้งานแล้วค่ะ ตัวฝ้าค่ะติดตั้งเป็นฝ้าหลุมเช่นเดียวกันค่ะ ลูกค้าอยากได้ฝ้าหลุมฝ้าเหลี่ยมฝ้า slope แบบต้องการให้ตัวห้องมีความสูงโปร่งก็สามารถมาดีไซน์กับเราได้เลยนะคะ ตัวด้านข้างค่ะ ติดตั้งเป็นตัวบานหน้าต่างสั้นค่ะ ติดตั้งวิทโก้สแตนเลสเช่นเดียวกันค่ะ เปิดปิดคล่องง่ายค่ะ เบาสบายมือมากเลยค่ะ ถัดมาด้านนี้ค่ะ จะเป็นในส่วนของห้องน้ำที่อยู่ด้านในห้องนอนค่ะ ทางด้านนี้เลยค่ะ ตัวห้องน้ำค่ะใช้เป็นงานปูกระเบื้องค่ะ ก็คือเป็นปูกระเบื้องพื้นและกระเบื้องผนังค่ะ ตัวฝ้าติดตั้งเป็นฝ้าไม้ค่ะ อยากได้งานเป็นงานพื้นไม้ผนังไม้ติดตู้อาบน้ำก็แล้วแต่ลูกค้าดีไซน์ได้เลยนะคะ อยากได้แบบไหนก็มาดีไซน์กับแสงชัยรุ่งเรืองได้เลยค่ะ ปิดประตูก่อนค่ะ ถัดมาด้านในสุดค่ะ จะเป็นในส่วนของโซนครัวชั้นบนค่ะ ก็จะเป็นครัวที่ลูกค้าใช้ทำเป็นครัวเบาครัวฝรั่งชั้นบนค่ะ ติดตั้งเป็นตัวซิงค์หรือว่าตู้เย็นไมโครเวฟหม้อหุงข้าวค่ะ เอาไว้ชั้นบนเป็นครัวเบาค่ะ ถัดมาด้านนี้ค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำรับแขกชั้นบนค่ะ ทางด้านนี้ค่ะ แขกไปใครมาห้องนี้ได้เลยค่ะ จะได้ไม่ต้องเข้าไปเข้าห้องน้ำในห้องนอนค่ะ ก็เป็นงานปูกระเบื้องเช่นเดียวกันค่ะ เป็นงานพื้นกระเบื้องผนังกระเบื้องค่ะ ฝ้าไม้ค่ะ ถัดมาโซนด้านนี้ค่ะ จะเป็นประตูที่จะเชื่อมต่อไปทางระเบียงด้านข้างของตัวเรือนค่ะ ติดตั้งเป็นประตูกระจกลายผีเสื้อสวยๆเก๋ๆแบบนี้เลยค่ะ เชิญค่ะ ออกมาในส่วนของพื้นที่ด้านข้างของตัวเรือนค่ะ ก็จะเป็นพื้นที่ semi outdoor ค่ะ ลูกค้าใช้พื้นที่ตรงนี้ค่ะ เป็นมุมนั่งเล่นค่ะ ขนาดพื้นที่อยู่ที่ สี่ เมตรคูณสิบ เมตร กว้างๆโล่งๆแบบนี้เลยค่ะ ตัวฝ้าค่ะ ออกแบบดีไซน์เป็นฝ้าหลุมติดไฟคริสตัลสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ตัวเรือนของเราค่ะ ใช้เป็นตัวเรือนไม้สักกุนอกกุในสองชั้นค่ะ ตัวพื้นค่ะใช้เป็นพื้นไม้เต็งค่ะ แต่งสีแล้วเงางามสวยงามแบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของพื้นที่ private ตรงนี้นะคะ ลูกค้าสามารถที่จะมา enjoy ค่ะ หรือว่านั่งรับลมชมวิวทิวเขาด้านข้างแบบนี้ได้เลยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะณบรรยากาศตอนนี้ บ้านไม้กับอารมณ์วิวเขาแบบนี้สวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมโซนอื่นๆของตัวเรือนกันค่ะ ไปค่ะ ในส่วนของพื้นที่ใช้สอยชั้นล่างค่ะ ก็จะสามารถที่จะกั้นห้องค่ะ เป็นพื้นที่ของห้องใช้สอยอื่นๆได้เลยค่ะ ถัดมาด้านนี้ค่ะ จะเป็นในส่วนของโซนห้องครัวค่ะ ครัวชั้นล่างค่ะ ที่ลูกค้าจะใช้เป็นครัวไทยค่ะ ตัวผนังค่ะ ใช้เป็นผนังไม้สักกุนอกกุในสองชั้นค่ะ ตัวพื้นค่ะเหลืองานปูกระเบื้องค่ะ แล้วก็ติดตั้งเคาน์เตอร์ของลูกค้านะคะ ตัวฝ้าติดตั้งเป็นฝ้าไม้ค่ะ ระบบไฟพร้อมใช้งานค่ะ ทางด้านนี้ค่ะใช้เป็นตัวห้องเก็บของค่ะ ลูกค้าใช้เป็นห้องอเนกประสงค์ค่ะ ก็เชื่อมต่อ connect จากตัวห้องครัวค่ะ ถัดมาอีกหนึ่งโซนค่ะ เดินตรงมาทางด้านนี้เลยค่ะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นตัวผนังของห้องเก็บของนะคะ ถัดมาโซนสุดท้ายค่ะ จะเป็นในส่วนของตัวห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำชั้นล่างค่ะ แขกไปใครมาไม่ต้องขึ้นตัวเรือนชั้นบนค่ะ เชิญทางด้านนี้เลยค่ะ ตัวห้องน้ำชั้นล่างค่ะ ติดตั้งเป็นงานพื้นกระเบื้องผนังกระเบื้องเช่นเดียวกันค่ะ ฝ้าติดตั้งเป็นฝ้าไม้ ตอนนี้ก็พร้อมใช้งานแล้วเช่นเดียวกันค่ะ ในส่วนของพื้นที่ชั้นล่างค่ะ เราจะได้พื้นที่กว้างมากเลยค่ะ เพราะว่าขนาดจะเท่ากับตัวเรือนหนึ่งเท่าตัวเลยค่ะ สามารถที่จะทำเป็นตัวห้องนอน ห้องรับประทานอาหาร ห้องนั่งเล่นเพิ่มได้เลยนะคะ ในส่วนของงานโครงสร้างชั้นล่างค่ะ ก็นี่เลยค่ะ สวยๆเลยค่ะ งานโครงสร้างที่เราวางกระทงโครงสร้างให้มันถี่มาก เพื่อจะได้เสริมเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวเรือนค่ะ เวลาเราขึ้นไปเดินก็จะไม่เอียดอาร์ตยอบยาบค่ะ ก็อยากได้แบบไหนค่ะ มาออกแบบดีไซน์กับแสงชัยรุ่งเรืองบ้านไม้สักทองค่ะ เดี๋ยวเราไปชมตัวเรือนรอบนอกกันค่ะ ไปค่ะ เรือนไม้สักหลังงามหลังนี้ค่ะ งบประมาณในการก่อสร้างตั้งแต่งานฐานรากตอหม้อคานคอดินสวยครบเบ็ดเสร็จพร้อมเข้าอยู่ในราคา สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเหตุผลของท่านเจ้าของบ้านกันค่ะ ว่าทำไมถึงเลือกใช้บริการของแสงชัยรุ่งเรืองบ้านไม้สักทองค่ะ
Also, zu dem Haus sind wir so gekommen, dass ich in YouTube viele Filme darüber angeguckt habe, wie solche Häuser gebaut werden, da ich ein Fan von Holzhäusern bin. Und äh, habe hab ich eben die YouTubes von Khun Dai angeguckt. Das hat mir sehr gefallen und daraufhin sind wir hingegangen, als ich dann hier äh, nach Thailand gekommen bin, haben wir sie besucht, um die Häuser direkt vor Ort anzugucken und haben uns dann direkt auch gleich dazu entschieden, eins zu kaufen. Und das ist jetzt draus geworden.
สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม แอดไลน์ได้ที่ ไอ ดี ไลน์ แอท เอส ซี ห้าเก้า เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด สี่ หก หก สี่ หก ห้า หนึ่ง สี่ แสงชัยรุ่งเรืองบ้านไม้สักทองค่ะ